แล้วมันไม่ขึ้น
มันไม่ขึ้น
ข้าวมันบาง
ข้าวมัน
อ่า
ข้าว
บาง
มันตายมันตายเม็ดหมด
มันตายต้นด้วย
อ๋อมันตายเม็ดหมด
ตายเม็ดมันออกมาเนี่ยแค่เนี้ยมันก็ไม่พุ่งขึ้นไอ้นี่
อืม
อ๋อ
มันพอได้จ้ามวันแค่นี้อย่างนี้เลย
โอ
ข้าวมันยา
้
เอาจริงๆสามวันไอ้นี่เขาเฮ้ยข้าวแกทำไมว่านวันเดียวกับฉันทำไมข้าวแกทำมันยาวล่ะ
วไว
ไม่รู้
เม็ดมันเรียกว่า เต็มร้อยอ่ะ
เต็มร้อยเลยฮะ
เออมันไม่ใช่ว่า งอกมั่งไม่งอกมั่งมันงอกทุกเม็ดอ่ะ เปิดออกมาในกระสอบนี่งอกทุกเม็ดอ่ะ
งอกเม็ดโอ้โห
เออเขาผมแช่แล้ว
โอ้โห
เนี่ยบางงานไอ้ไอ้ไอ้เนี่ยนาค้างผมเนี่ยยายกับผมเนี่ยบอกโอ้โหเฮ้ย ห้องแกไอ้ห้าวันเดียวแกว่านได้มันต้องฟ้องคืนอ่ะ
อืมต่าง
มันแช่พร้อมกันนะแต่ว่ามัน
แช่พร้อมกัน
เลื่อนไปว่านอีกวันหนึ่งแต่ของผมนี่ว่านได้เลยเย็น
เออ หวานได้เลยเห็นกันจะๆนะครับ
เออทีแรกก็ว่าจะไม่ว่านหรอกแม่บอกเฮ้ยลองไปเปิดข้าวดูดิโอ้โหงอกพันเลย
อืม <laughs> นี่แหละครับที่เขาบอกว่า พืชไม่เคยโกหกพืชไม่โกหกเราฮะอ่าพืชไม่โกหกฮะเออคนนี่มันยังหลอกกันได้นะแต่พืชมันไม่โกหกต้นข้าวมันไม่โกหกครับ
เนี่ยพี่ดูดู ที่กระเด็นออกไปนั่นเป็นไง
อันนี้คือกระเด็นไป
น่ะ เออกระเด็นออกไป
ยังงอกยังงาม
ที่ว่านข้าวอ่ะกระเด็นออกไปดูต้นกอเนี่ย เนี่ยมาดูกอเบ้เบ้เนี่ย
กระเด็นออกไปเห็นไหมเนี่ย
<laughs> เออกระเด็นไปยังได้เรื่อง <laughs> ข้าวนอกนานะครับอันนี้เรียกข้าวนอกนา
นี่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 ดูเป็นไง นี่ข้าวนอกนา
อ่าข้าวนอกนาไม่ได้อยู่ในความตั้งใจนะครับอันนี้ที่กระเด็นมานะครับ
เนี่ยมันกระเด็นมาเม็ดเมล็ดอะเราเราว่านมันกระเด็นออกมาเนี่ย
เออเนี่ยเนี่ยนี่เนี่ยข้าวนอกนา
เนี่ย โอ้โหเนี่ย
เกิดมาด้วยความไม่ตั้งใจเคยดูละครนี้ไหมครับเนี่ยแต่ดูดิครับโอ้ยได้เกี่ยวได้กินนะทำไมเล่นไป
ได้เกี้ยวไม่ต้องกลัวหรอก
<laughs>
ทำมาไม่เคยดีอย่างนี้เลย
ตั้งแต่ทำมาเลยใช้คำนี้เลยนะ
มันแบบว่ามันเราเราก็เอาไว้อย่างที่เราเคยไว้
เออ
ไอ้นี่
เท่าเดิมมาแหละ
ทำเท่าเดิม
อืม
พันเนี่ยไว้เท่าเดิมไว้แต่พอละว่านไปแล้วมันไม่ขึ้น
เออ มันไม่ขึ้น
ข้าวมันบาง
ข้าวมัน
อ่า
ข้าว
บาง
มันตายมันตายเม็ดหมด
มันตายต้นด้วย
อ๋อมันตายเม็ดหมด
ตายเม็ดมันออกมาเนี่ยแค่เนี้ยมันก็ไม่พุ่งขึ้นไอ้นี่มันพอได้จ้ามวันแค่นี้อย่างนี้เลย
อ๋อ โอ
ข้าวมันยา
้
เอาจริงๆสามวันไอ้นี่เขาเฮ้ยข้าวแกทำไมว่านวันเดียวกับฉันทำไมข้าวแกทำมันยาวล่ะไม่รู้
วไว
ไม่รู้
<laughs> ทีนี้รู้แล้วนะ
นั่นเขาก็ว่าที่แดง
อีแทบนู้นอะ แทบทางชิดๆแทบนู้นอะแน่นยิ่งกว่านี้อีก
อืม
นั่นแปลงโน้นเขาสร้างยาผมไว้แล้ว
ฝั่งนู้นอะ
เอาเยี่ยมเลย
เนี่ยแปลงนี้ฟังแล้ว
บอก เดี๋ยวให้ผมชุดหนึ่งพี่แดงเขาบอกนะ
ได้เลย
เอามาชุดใหญ่ด้วยนะ
เจ้าชุดใหญ่
ได้
เออน้ำเยอะ
อ่า
อืม
ทำเยอะ
แล้วต้นแข็งมากเลยเนี่ย
ต้นแข้งเดินเนี่ยเรียบ
เดินเนี่ยถ้าไม่ใส่รองเท้า เดินลงไปสุดเนี่ยเลือด
นี่ดูฉันดายานี่มาได้ก็
เลือด เลือดหมดเลยอ่ะ
ก็ต้นมันใหญ่ไง
มาได้ก็
ต้นแข็งเลยฮะ
ต้นมันใหญ่
ต้นแข็งเลยไม่ล้มเนี่
แข้ง
ใช่
ย
โอ้
ต้นมันแบนเห็นไหมต้นมันใหญ่ใหญ่ไหม
อืม
นี่นี่เดี๋ยวมันท่อนยากไอ้คนเนี้ย
ธรรมดาถ้าไม่แช่เนี่ย
เนี่ยตรง
เออ
เราเดิน
นี้จะหมดเลย
เออ
ไปเนี่ยมัน
ใส่นี่ใส่
เนี่ยขอโทษเนี่ยป่ะเนี่ย
จะล้ม
มือเนี่ยหมดเลยเนี่ย
เวลาเดินน่ะ
โอ้หญ้าแข็งนะใบ
ยาไอ้นั่นต้น
ต้นแข็ง
แข็ง
ใบมันบาด
ข้าวต้นแข็งแรง
ถ้าใบแข็งนี่ก็ทนแมลงได้ไง
ได้
ทนได้เลยสู้ได้
ทั้งการล้มก็จะปัญหาน้อยเพราะต้นมันแข็ง
อ๋อต้นแข็งเนี่ย
ผมไม่กลัว
ใช่
นอกจากแข็งแรงแล้วล้มน้อยด้วย
ใช่
ไม่ล้มอ่ะ
มันจะ
มันจะไม่ล้ม
มันจะไม่ล้มอ๋อ
เออ
คือโคนมันใหญ่ไง
อ๋อ
เปรียบเทียบว่าคนข้าใหญ่อะพูดง่าย
นี่ โอ้คนขาใหญ่
ข้าใหญ่มันก็แข็งแรงใช่ใช่
อ๋อแข็งแรงคนขาใหญ่แข็งแรงอ๋อ
นั่นแหละ เนี่ยข้าวมันก็เหมือนกัน
แต่ถ้าข้าวมันไม่แข็งแรงเนี่ยเดี๋ยวก็โดนลมก็จะล้มอ่า
ใช่สิ มันจะล้มทั้งที่มันแข็งแรงไง
อืม ปลื้มใจ
แล้วแต่ถ้าถ้าไอ้พันธุ์นี้เนี่ยพันธุ์ที่หนึ่งให้ยังไงก็ล้มปี
ใช่
อืม
อ่อน
อ่า
อืมต้องเลือกพันธุ์ข้าวด้วยนะ
ถ้า
ใช่ใช่ครับครับ
ต้องเลือกพันธุ์ข้าว
เลือกพันธุ์ข้าวที่แข็งแรงด้วย
แต่มันก็จะจะนั่นน้อยเดียว
อืม
มันก็จะล้มน้อยลงเพราะว่าเราใช้ตัวนี้ไปว่าต้นมันจะอวบ
อืม
ต้นมันใหญ่แบนดูสังเกตดูโคนก็รู้ใช่ไหม
ใหญ่
ใช่ครับ
ข้าวมันต้นใหญ่
อืม
ใหญ่มันก็คือมันแข็งแรงไง
ครับ
ต้องดูทันหรอกดูไอ้ซักไม่ได้แช่มา
แล้วดู
นั่นนะ
ไอ้ซัก
ไอ้นั่นขนาดแก้ปัญหายังเอาคืนมาได้นะแปลงนั้นนะ
ไอ้สั่งบอกว่าผมไม่ได้แดกหรอกเออผมบอกได้ไอ้เหี้ยเออ
ทีแรกมันพอใจแล้ว
ต้องให้กำลังใจกันนะเออไอ้แปลงที่ว่า
เออ นั่นนะมันทำงานอยู่กับผมเนี่ย
ก็ทำงานด้วยกันนี่แหละ
อ๋อ
มันมันว่าเราอีกว่าพี่แดงเอายาอะไรมาให้ฉีดก็ไม่รู้
เออ
ไม่เนี้ยข้าวงานด้วยวัด
<laughs> นะจากจะล้มจะ
จะล้ม
คล้าย
ล้มนะกลับคืนมาได้
คล้ายๆว่ามันตักหน้าดินไปหมดเลย
เนี่ยของผมเนี่ย
อ๋อแปลงที่ตักหน้าดินนะนะที่ว่าถึงพี่ศักดิ์มานะ
ของผมเนี่ยธรรมดามันก็จะฟุ้งไม่ค่อยเสมอหรอกจะเป็นกระบอนกระเบิ้ลอะไรเงี้ย
อืม
ลุ่มๆต่ำๆซัมเมอร์
แต่ แต่รุ่นเนี้ยเสมอ
เสมอเลยนะเนี่ยดู
เว็บเลย
เสมอ
สวยเลยนะ
เนี่ยฉันยังบอกว่าไอ้ปองมึงเคยได้สิบเกียนนะงวดเนี้ยมึงจะได้สิบสามเกียน
เขียว อือหือเอาแล้วเว้ย
จะได้
ข้าว
รอแล้วเว้ย
เอ้า
แต่ข้าวเนี่ยถ้าไม่เป็นอะไรนะ
ผมกะได้นะไม่ตามสิบสามเกียน
มันได้แน่นอน
อืม
เราเดินดูก็รู้
ผมดูด้วยตารู้เพราะผมผ่านประจำที่เขาทำมา
อืม อืม
ก็นามันข้าวมันแน่น
ใช่ ข้าวมันแน่นหรือข้าวมันโต
อืม อืม
ก็บอกว่าเดินเนี่ยไม่ต้องหรอกฟอตีนไม่ไปอะ
ต่อตีนไม่ไป
คือข้าวว่านเท่าเดิมมาแล้ว
ว่านเท่าเดิม
เออ
ข้าวมันไม่ตายเข้าใจไหม
อืมอืม
ข้าวไม่ตายต้น
นอมันแข็งแรงไงพอ
นอกมัน
อืม
นอมันแข็ง
แข็ง
อืม
ที่เขาปีนเป็นห้าก้อนเนี่ยพอว่านไปปั๊บเนี่ยมันจะเป็นหงิก
ว่านไปปั๊บแล้วมัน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 ไม่
อืม
อืม
ขึ้น
แล้วมันไม่ขึ้น
มันมันขึ้นจริงแต่ว่า
ขึ้นไม่หมด
แต่มันงอกแต่มัน
มันตายป่ะ
มันตาย
ไม่ขึ้น
ใช่
มันตายเวลาเราฉีดยาคงยาคุมไปเนี่ย
อ๋อ
คล้ายๆมันเป็นไอ้
มันก็จะตายแต่นี่มันไม่ตาย
อ่ะ อืม
รากสีส้มต้นสีส้มที่ว่าน้ำเป็นสนิมอะเนี่ยทีนี้
อืม
อ๋อ
มันสู้ไม่ได้
แต่รุ่นเนี้ยจะดีมากเลย
ไอ้นี่แช่แล้วมันไม่กลัว
รุ่นเนี้ยเพราะว่าดินมันเริ่มจะเป็นพนิมเพราะว่ามันมีตอฟัง
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
รุ่นเนี้ยจะค่ายดี
ราคาดี
ยาพวกเนี้ย
อ่า
เอาละรุ่น
จริง
รุ่นมุ่นรุ่นใหม่จะใคร
ซ่องเนี้ยเดี๋ยวเกี่ยวรุ่นเนี้ยไปเดี๋ยวค่ายดี
เดี๋ยวใครดูนะในเนี้ยนะว่านไม่ขึ้นเลยอะ จริง
<laughs> ถ้ามึงถ้ามึงคิดว่าเดี๋ยวจะได้เหมือนเดิมเนี่ยไม่ได้แน่ถ้าไม่ทำอะไรนะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องแช่
เออ
ต้องแช่นะ
ต้องแช่
ใช่ต้องแช่เท่านั้น
อืม
ไอ้ตัวเนี้ยยาตัวเนี้ยมันแช่ได้พ่นเลยแล้วก็พอเอาไปฉีดไอ้นั่นแหละฉีดต้นไม้นะโอ้โหเห็นเลย
อืม
ไม่ทั่วฉันนะเช่าแล้วมันยังออกฟักให้ฉันกินทุกวัน
งาม
เอาเลย <laughs> โอ้ฉีดผักยังออกอ่ะ
เออเอาฉีดที่มันเลือ
มันก็มันฉีดผักได้หมดทุกอย่างไงก็ฉัน
อืม
ทั่วนะมันมันมันละ
ถั่วถั่วฝักยาวเหรอ
ทั่วยาว
ยาวอะมันลาไปแล้ว
อ๋อมันลาแล้ว
อันนี้ก็เลยบอกเฮ้ยแม่เดี๋ยวผมเอาไอ้ที่
มะกงมะกออ่ะผมว่าเลือเลือจากไอ้ที่นานาเนี่ย
อ่า
ก็ฉีดฉีด
เออ
สบาย
ให้ไปฉีดมะนาวมั่งอะไรมั่งว่า
ลาเลยไม่มีขึ้น
อ๋อเหรอโอ้โห
ไอ้เพี้ยแป้งเข้าใจไหม
เพียแป้งอ่ะ
เพี้ยแป้งก็คือเชื้อรา มันมีตัวนิ่มๆอยู่เนี่ยนะพอฉีดไปมันร่วงเลย
อ่า อ่าอ่า อ๋อเหรอ
มันปล่อยทิ้งออกจากต้นเลย
อ๋อ
เนี่ยมันดี
ไอ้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 ทั่วใช่ไหมเนี่ยออกเดี๋ยวนี้ฟักกำลังแค่แค่นี้
อืม
อ่า
ไอ้ปองไปฉีดให้วันนั้น
เออ
ออกให้กินนี่กินไหม
ออกให้
อืม
อ๋อพอได้กินนะได้กิน
กิน
ใช่ใช่
นะเออดีใจดีใจ
คือมันไม่ได้ใช้ได้แต่นาอย่างเดียวผมดูแล้ว
เออ
นี่ผมลองเอาไปศึกษาให้ไร่คำเทศที่อยู่เนี้ย
อ๋อไร่คำเทศเอาไปลองดู
ใช่ใช่เอาไปลองดู
โอ้เดี๋ยวต้องอื้อหือขอบคุณพี่แดงมากเลย
ใช่ใช่ เอาไปลองลอง คือ
อืม
ถ้ามันดีเดี๋ยวเราก็จะแนะนำให้พวกไร่คำเทศใช้ด้วย
โอ้ดีจังครับดีครับ
ใช่ ขยายไปเรื่อยๆ
ดีครับ
ใช่
กราบขอบพระคุณนะผมก็เป็นความตั้งใจอะพี่แดง